โอ้ยยังไงดีเอ้ยจะทนไม่ไหวเอ้ยงั้นตัดสินใจว่าไปเข้าดีกว่าเฮ้ยแต่ไม่เอาอ่ะฉันกลัวแต่ว่าอีกหลายร้อยกิโลเมตรกว่าจะถึงกรุงเทพไปดีกว่าเปลี่ยนใจเฮ้ยไม่เอาเปลี่ยนใจกลับมาดีกว่ากลัวทำยังไงดีเรา สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศจะเปรมสุดา สันติวัฒนาค่ะคือว่าปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำเหลือเกินระหว่างที่นั่งรถจะกลับบ้านเข้ากรุงเทพค่ะอุ้ยแต่ว่าพอรถทัวร์ของดิฉันจอดแวะที่ปั๊มน้ำมันคือ ก็ไม่กล้าไปเข้าอยู่ดีกลัวโควิด -19 จะขึ้นไปรอในรถแอร์ก็เย็นลงมาข้างนอกนี่ก็หนาวขนลุกไปหมดแล้วเฮ้ยทำไมอากาศเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าลมหนาวที่พัดมาระลอกนี้นะคะมีกำลังค่อนข้างแรงแล้วก็แผ่ปกคลุมไปทั่วไทยตอนบนค่ะรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยส่งผลให้หลายพื้นที่นะคะมีอากาศเย็นถึงหนาวต่อเนื่องเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้เนี่ยมีกำลังค่อนข้างแรงเกิดฝนตกหนักคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ไปดูอากาศแต่ละพื้นที่กันหน่อย อย่าเพิ่งออกรถนะคะอย่าเพิ่งออกรถนะคะขอรายงานอากาศก่อนแต่ละพื้นที่อุณหภูมิไม่เท่ากันไปดูกันทางภาคเหนือค่ะภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวนะคะมีหมอกในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย 14-18 องศาเซลเซียสยอดดอยหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด 4-12 องศาค่ะ ภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวและมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 15-19 องศาส่วนยอดภูหนาวค่ะต่ำสุด 8-15 องศา ภาคกลางเช้าๆมีอากาศเย็นกับมีลมแรงจะมีอากาศเย็นสุดเนี่ย 19-23 องศาค่ะ ภาคตะวันออกก็เช่นกันนะคะช่วงเช้าอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะภาคใต้มีฝน 20-30% ของพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยมีฝนตกหนักที่สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสทะเลบริเวณที่มีฝนเนี่ยคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งนะคะส่วนฝั่งอันดามันมีฝนที่ภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะได้รับลมเย็นๆเช่นกันนะคะแต่ว่าจะเย็นในช่วงเช้าค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 21-22 องศาค่ะ ทุกคนคะเดินทางกลับมาจากท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาและเวลาที่นั่งรถเนี่ยอย่าถอดนะคะถ้าเกิดไม่จำเป็นอย่าถอดรวมถึงหยิบจับอะไรแวะเข้าห้องน้ำหรือซื้อของล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ก็ได้และที่สำคัญก่อนกลับไปทำงานตรวจ ATK ก่อนเพื่อความมั่นใจเพื่อความสบายใจทั้งกับตัวเราและเพื่อนร่วมงานตอนนี้ไปแล้วไม่ไหวแล้วค่ะสวัสดีค่ะต้องไปเข้าห้องน้ำจริงๆแล้วโอ๊ย หรือไม่ไปดี